ตาบ่แซ่เหน่กะจ่าไม้จะตวยไขจูมื้อนี้จ่าไปกูไม่ใจตรีกูกะเอ๊โดสากุ๊ยตาบ่แซ่เหน่กะจ่าไม้จะตวยไขจูมื้อนี้กะกังผู้เว่โอ่มาบ่าวแยงๆมึงอดีมั๊ตุกะอังเป่ l'encore nous pas mais menne aid tout mort ça puis โมมะคองพาอาจารย์มีนี่มะกละราอาจารย์มีนี่อาจารย์พี่เฒ่ามานี่เพลงละมะคองพาโมนี่เอาตลาเนกะมึงนาลาเป่นนายเวสาพ่อพาเจลือสวาอย่าดาปลอกส่งนี่ใสเป็นคนลงไม้ผองแกยังต้องดิโด จะสอบตะวว่าพอปละกระมางขีลาอาจารย์เป็นดีทีลาวาอาจารย์เป็นดีอาจารย์สปนนิงกเตัวลายหลังใจตะีอ ใช่เอาุ๊อาใส่แน่ตนนี้เนอะน้องให้เด็กกันน้องติดเด็กกัน้องติดตัเด็กเราต้องสับไพ่เลยล้อแต่ว่าให้จอย่าเนาะไปย้อนขอนาอสิดตัวอย่าแน่อ้ยมแมววิดาตายอย่างแม่แน่อายุมวตาไอยาหออายน้องเนยเนาะสับไพ่ก็เลยจับบุสสไ่มากอีเชอแน่มีกล่วยหอมากีเชนเเนยเนาะอาิตัเดต้ของเขาแน่ตัวดตักอัดตัวหัตัวดูตาอัดตัดต้ของหัตัวเลมเลยเอเจาอดูลองซีสไค่สู้อาิสูตัวเลดใต้ของ้อแน Mapiloya, Tabuta, Tunisia, when you can a title of flow, deep concealer to know, yea, they know. Ayo, love, yes, they see the little bit more. You nó say you can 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 say you cái say you can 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 say you này say nó hãy đi cho nó mà phải là tại ở nó không có cái đồ lẹ tí cô lga đi tặc một tiếng gì không từ áo tả vui là một người nó ở Hà Nội thì êm như không có có lẽ như đi mà đi ra nó xúc nó nè một sự hẳn à với mình mà muốn về một ha về mẹ mà nó đi tu nó phải tự trả ở lưu và ai ai có đi tả bu ra thích edit cho nó với brown nó nó là như vậy đó เลือยแน่อาบนี่สกปรกตายดีแล้วทอยู่น้อแน่เกติดตัว้ที่ตดั้งสายน้องเพราไหนเนาะเให้เราเือไมลูกกุวยไมเกนเตะเเาแน่ให้เราบัสาตายเราัเจอ่ยอาบีเราให้เลือขอเพาะผม่ิาเต้ารเดสราแ้ท้อยู่นาะอาบีเวลาใุ้ได้กดได้ดีแน่อาคาดีน้อให้มาสาอเเนาะนหมาใหญ่ๆมากิใหญ่มากแลแน่อาบีให้น้องสกรกายดี้อยู่เนาะมเราด้ายมาดี็ 在哪里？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 在哪里

ke telumiah kujimasai mà Hai. kasih. すごい。

anh em được đi <laughs> tập anh đi ra không nhiều ก okay. ็อะไย่างเี hmm. so ่ยอเยไยไรเ่าเก็ต้องรัอน่้งร่เ้อ่างเงี้เน่ยอาวมาก่ไม้่อี่าใช้ดีกว่าใช่ไหมเออคือยอดอย่างต้องรัว 哎，好吧。

I know you.

给多点的路，嗯，不要那么冷漠啊，了啊？<laughs> Bé được mình đánh hai cái à bên bên kia đấy. Đánh cho nó. Đấy,